เราต้องขอบคุณ ความยากจน ทำให้เราอดทนทำให้เราเพียรให้เรามานะให้เราคิด ทั้งขบวนการเนี่ยที่อยู่ในนี้เราสร้างเองทั้งนั้น
ฮะ
ก็มีส่งทางอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียเยอรมัน
โอ้ โอ้
แล้วก็ตะวันออกกลางขายไข่ขายตัว ขายขี้วันหนึ่งเนี่ยมีประมาณสิบตัน
สิบตันถือว่าเป็นสัตว์ที่ให้ไข่ใหญ่ที่สุด
ในโลก
ในโลก
Living Room Project บอนไพทอนสัตว์เลี้ยงยุคใหม่ที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ ตั้งแต่มือใหม่ถึงมือโปร มุ่งเน้นพัฒนาสายพันธุ์หลากหลาย ให้ตรงอย่างใจเหล่านักเลี้ยงทุกระดับ
สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับและสิ่งที่อยู่ในมือของผมนะครับนี่ก็คือไข่นกกระทาทราบไหมครับว่าไข่นกกระทากว่าจะได้แต่ละใบนั้นเขาทำกันอย่างไรครับวันนี้ผมอยู่กับพี่อเนกครับสวัสดีครับพี่อเนกครับ
ครับสวัสดีครับคุณจิตครับ
พี่อเนกครับข้างหลังเนี่ยทีมงานกำลังทำอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันก็คือขูดขี้นกกระทา
คือ อะไรนะ
ขูดขี้นกกระทา
ผมมาดูไข่นกกระทาฮะวันนี้มาดูขูดขี้ด้วยนะฮะ
อย่ามองข้ามนะครับที่บอกว่าขี้เนี่ย
หืม
มันมีค่า
ครับ
นะครับสำหรับขี้นกกระทาเนี่ยปัจจุบันนี้ในกลุ่มเราเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยมีประมาณสิบตัน
สิบตัน
สิบตันนี่หมื่นกิโลนะ
ใช่ไง
เราส่งขายไปทั่วประเทศโดยเฉพาะจันทบุรีระยองตราดเงาะมังคุดอินทผลัม
ครับ เอาเป็นปุ๋ยเหรอ
โอ้โหทำเป็นปุ๋ยชั้นดีมูลสัตว์เนี่ยเป็นประโยชน์เนี่ยให้ดูว่าสัตว์ชนิดนั้นกินอะไร
ครับ ฮะ
นกกระทาเนี่ยกินอาหารโปรตีนสูงกว่าเป็ดไก่เขาเป็นสัตว์ลำไส้สั้น
ครับ
เขาจะต้องกินอาหารโปรตีนสูง
ลำไส้สั้นกินปุ๊บขี้ปั๊บ
พอกินปุ๊บออกจากก้นจะเข้าปากออกจากก้น
ฮะ
ธาตุอาหารยังเยอะถั่วเหลืองปลาป่นข้าวโพด
อ๋อ อืม
หมูเป็ดวัวควายต่างๆเนี่ย
ลำไส้ยาว
ลำไส้ยาวกว่าจะออกมามันจะเหลืออะไรล่ะ
หลังจากที่เราเก็บขี้ของนกกระทาแล้วตอนนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายยาวไปเป็นร้อยเมตรเลยและตอนนี้ผมกับพี่เนกอยู่กับทีมงานวิจัย
ครับ
นะครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละทีนี้จะถามหน่อยขี้นกกระทานี้จะต้องเอาไปทำอะไรบ้างตอนนี้
ที่ได้ท่านได้เห็นกลิ่นตรงนี้
ครับ
มันจะมีพวกกลิ่นของแอมโมเนียมันมาจากพวกธาตุไนโตรเจน
ครับ
ก็มีประโยชน์บางทีเอาไปใช้โดยตรงก็ได้
อือฮึ
แต่ที่ทางที่ดีเนี่ยเอามาหมักซะก่อน เพราะหมักเพราะได้ประโยชน์
อืม
สามสี่ อย่างหนึ่ง
ครับ
เชื้อโรคความร้อนในกองปุ๋ยทำฆ่าเชื้อโรค
ครับ
แต่นั้นเมื่อใส่ไปในดินจะไม่มีปัญหา
ครับ
ประการที่สองเกิดจะมีพวกวัชพืชอะไรที่ ปะปนมา
ครับ
มันก็จะโดนฆ่าตายโดยความร้อน เวลาจะเกษตรกรเอาไปใช้ เอ่อเราก็ทำได้สองประเภท หนึ่งเอามาร่อนซะ เราก็จะได้เป็นผง
อือฮึ
นี่เมื่อเป็นผงแล้วก็หมายความว่าตรงนี้เป็นปุ๋ยละ
ครับ
เกษตรกรจะไปใช้โดยตรง
อือฮึ
ก็ได้ ท่านจะเอาไปอัดเป็นเม็ดเพื่อสะดวกในการที่จะหว่าน
ครับ
หรือใช้เครื่องมือพ่นปุ๋ยลงไปนะก็ได้
ครับ ถ้าเกษตรกรมาซื้อขายถุงเท่าไหร่
เออ เราขายแค่ประมาณถุงหนึ่งประมาณร้อยร้อยกว่าบาท
มูลนกกระทาที่เก็บมาจะหมักเอาไว้ หนึ่งถึงสอง ปี จากนั้นก็จะผสมขี้เถ้าโดโลไมต์และอินทรีย์วัตถุอื่นๆลงไป ก่อนพร้อมขายในกระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม จบจากเรื่องมูล ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บไข่นกกระทานั่นเองครับ
เก็บไข่เนี่ยเก็บทุกวันไหม
นี่เราเราต้องเก็บทุกวันกันแล้วต้องเก็บตรงเวลา
อืม อืม
เราจะได้รู้ว่าวันนี้มันไข่เท่าไหร่ในเวลานี้
อืม
ถ้าเราเก็บไม่ตรงเวลาเนี่ยสัตว์ก็จะมีผลนะครับคือเขาเขาจะเครียดได้
ไข่คัดเลือกยังไงวิธีเก็บ
คืออย่างเงี้ยไอ้เนี้ยที่เราได้ยินเสียงแบบเนี้ยอันนี้คือนกตัวผู้จะมีตัวเมียสามตัว
โอ้โหนี่ก็เปรมเลยสิ
อันนี้สามตัวเนี่ย <laughs> เป็นมาตรฐานก็น่าสงสารกันนะครับเพราะว่ามีอะไรตั้งสามตัว
ภารกิจต้องเยอะ
อ่าครับ
อ่าต้องฟิตหน่อย
ทีนี้ ครับแล้วเสร็จแล้ว
เสียงอ่า
เสร็จแล้วก็พอได้ไข่มาเนี่ยตัวนี้เราจะเก็บมา
ครับ ครับ
เอาไว้เอ่อเพื่อที่จะเอาไปเข้าฟักเราก็จะดูนะครับว่าถ้าไข่เนี่ย มันมีลายน้อย
อืม
อย่างนี้เราจะไม่เก็บไป
อันไหนไม่เก็บไป
ไข่ที่เก็บไปจะต้องเก็บอย่างนี้
อย่างไหนที่เก็บสมบูรณ์
อย่างนี้ครับแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ
ออนไลน์
ต้องมีลายถ้ามีลายน้อยเนี่ย
อ๋อ ทำไม
ถือว่าไม่สมบูรณ์และสิ่งหนึ่งที่ดีมากก็คือไข่เชื้อพวกนี้ เราสามารถเอาไปโดบ
อีกแล้วเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหน้า
สามต่อหนึ่งนี่นะ
เอาไปโดบเพราะว่าเขามีเชื้อไง
จำเนื้อว่าโตฟาร์มของเราเนี่ยมีกี่ตัว
เรามีนกเชื้อเนี่ยประมาณสามหมื่นตัวทั้งตัวผู้ตัวเมีย
สามหมื่นตัวทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
ไข่วันหนึ่งวันหนึ่งเก็บได้กี่ฟอง
ก็ก็ประมาณประมาณร่วมสองหมื่นฟอง
โอ้โห
เฉพาะชายเชื้อนะครับแต่ไข่ธรรมดาเนี่ยมันมันอย่างนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
เฮ้อ โอ้โหไข่ธรรมดาเสียไปไหน
ก็เอาไปขายเป็นไข่สดเดี๋ยวเข้าต้มเป็นโรงงานเดี๋ยวเราคงเข้าได้เข้าไปดู
อ่า แล้วไข่ที่เชื้อ
ไข่เชื้อก็เอาไปเข้าฟักเข้าฟักก็ส่งให้ในกลุ่มเราฟักก็ประมาณ
ฮะ ครับ
สิบหก สิบเจ็ด วันออกมาเป็นตัวแล้วออกมาเป็นตัวก็เลี้ยงต่อไปหนึ่งเดือนหลังจากนั้นเลี้ยงอีกสิบห้าวันให้ผลผลิตลง
เขาไข่เนี่ยไข่ทุกวันไม่ต่อตัว
ไข่ทุกตัวแต่ไม่สามารถไข่ได้ทุกวันต้องพักบ้าง
เพราะว่า
คือเจ็ดวันเดือนหนึ่งไข่สามสิบฟองสามสิบฟองเนี่ย
ต่อตัว
ต่อตัวเนี่ยไม่ได้ครับเขาตายแน่
ไม่ไหว ตายแน่
ตายแน่ตาย
เดี๋ยวพลุดเดี๋ยวพลุดเดี๋ยวพลุดเดี๋ยวหลุด
นะคือประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เขาจะเว้นประมาณหนึ่งวัน
อ่า
ในโรงเลี้ยงนกกระทาจะมีอุณหภูมิค่อนข้างเย็น ด้วยระบบที่พี่อเนกติดตั้งไว้บนกำแพง ด้านหนึ่งเป็น cooling pack ที่มีน้ำไหลผ่าน ส่วนอีกด้านจะมีพัดลมขนาดใหญ่ ซึ่งจะคอยดูดความเย็นจากกำแพงอีกด้าน ทำให้อากาศเย็น แถมถ่ายเทอยู่ตลอดเวลา ส่วนด้านการแปรรูปไข่นกกระทาจำนวนมหาศาลจะทำยังไง ไปต่อกันเลยครับ
หลังจากเราเนี่ยฮะไปดูเรื่องการเก็บขี้เก็บไข่เสร็จตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้องต้มไข่
ครับ
ต้องบอกว่ากว่าจะผ่านเข้าห้องนี้ได้โอ้โห ความสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยห้องนี้หลักๆทำอะไรครับ
ห้องนี้เนี่ยเป็นการห้องต้มไข่
ห้องต้มไข่
นะเนี่ยเราจะเลือกเลือกเอาไข่มาแล้ว
ครับ
ไข่ก็ต้องรู้มาว่าไข่ของใครวันที่เท่าไหร่
เออ อ่า
อายุเท่าใด
ต้องจดบันทึกไว้
ครับต้องจดบันทึกไว้แล้วก็จะใช้เวลากี่วันถึงจะเอามาต้ม
ครับ ฮะ
ก่อนมาต้มก็เอามาล้างทำความสะอาดก่อน
พี่
เทลงไป
แล้วไข่มันลอยน้ำนี่คืออะไร
ถ้าไข่ใบไหนมันบุบเนี่ย
ฮะ
มันจะลอย
ครับ
นะครับไข่มันจะลอยขึ้นมา
อ่า
เนี่ย
แต่ไม่มีผลอะไร
ก็ไม่มีครับคือเราเราต้องแยกเอ่อเกรดจะต่ำลงมาเล็กน้อย
อ๋อ
เราก็ขายไปอีกระดับหนึ่ง
อันนี้คือล้างนะ
ครับ การล้างล้างทำสะอาดแล้วก็ส่ง
ล้างเสร็จปุ๊บใส่สายพาน
หนึ่งสายพานเข้าไปอันนี้เป็น
ลำเลียงเข้าไป
ลำเลียงเข้าไปในนี้เป็นหม้อต้มต้มก็ประมาณประมาณไม่เกินสิบนาที
อ๋อชุดแรกใส่เข้าไป
ครับมันจะไหลกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามกันไป
ต้มไป โอ้โห
จะจะไม่มีใบไหนหกนาทีอันนี้เจ็ดแปดเก้าทุกฟองเท่ากันหมด
เออ เท่ากันหมดห้องเครื่องนี่ห้องอะไร
อันนี้เป็นห้องเขาเรียกห้องคูลลิ่งทำให้เย็น
เหมือน เหมือนไซมากเลยอะ รูปแบบเหมือนไซอะ
<laughs> ใช่ใช่เหมือนสายดักปลา
เป็นน้ำเย็นเหรอ
เป็นน้ำซึ่งเป็นอุณหภูมิธรรมดาจากร้อนมาแล้วก็ลงมาที่อุณหภูมิแตกต่างเลยอันนี้อุณหภูมิสามสิบมันก็จะถูกพามา
แล้ว ไอเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้คือเครื่องกระเทาะเปลือก
เครื่องกระเทาะเปลือก
เหมือนที่เรากระเทาะไข่อย่างเงี้ยนี่เรากระเทาะไม่หวาดไหวแล้วครับ
อ๋อ เออกระเทาะมากันไหลไปเรื่อย
เราต้องเอาแบบนี้ ใช่
แล้วขึ้นสายพานนี่ไปไหนต่อ
แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปวันนี้ก็ไปเข้าเครื่อง เครื่องอันนี้เป็นเครื่องปอกไข่
เครื่องตอกไข่
เครื่องปอกนะ
อ่ะปอกเลย
เอออันนี้กระเทาะอันนี้ปอกปอกให้แล้วมันจะออกมาไหลแบบนั้นนะฮะ
อ่า ไหลไปสายพานไปนู่นอีก
ครับ
โอ
นี่ต้องต้องเรียนตรงนี้ทั้งขบวนการเนี่ยที่อยู่ในนี้เราสร้างเองทั้งนั้น
้ ฮะ ฮะไม่ได้ไปดูแบบอย่างญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
ครับ <laughs>
พอขึ้นสายพานมาปุ๊บเป็นเครื่องปอกไข่
ครับ
มันปอกยังไง
ไอ้ตรงนี้เราสร้างขึ้นมาแล้วก็คิดจากประสบการณ์นะครับว่า เอ่อตรงนี้เราใช้เป็นสายพาน
ครับ
แล้วไข่มันมาเนี่ยมันก็จะกด กดเปลือกก็จะหลุดออกมา
เออ
พอเปลือกเปลือกหลุดออกมาเนี่ยข้างนอกก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
นี่เปลือกเอาไปไหนทีนี้
เปลือกอันนี้เนี่ยเราเราก็เอาไปทำเป็นเอ่อ เป็นปุ๋ยให้ให้กับพืชเปลือกมันเป็นแคลเซียมมันก็แทนกระดูก
ครับ
แล้วก็เอาไปให้กับสัตว์
อ๋อ ผมสงสัยอย่างหนึ่งไอ้ไข่ขาวต่างๆที่มันแตกๆแตกๆเนี่ยเอาไปไหนอะ
ไข่ขาววันนี้เวลาเราปอกเนี่ยมันมีการสูญเสียอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เอาไปยิงให้สะอาด
ครับ
นะครับแล้วก็นำเอาไปเอาเอาไปฆ่าเชื้อใส่ซองสุญญากาศนะครับ
ครับ
เอาอันนี้ผมเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลให้กับคนที่เป็นโรคป่วยไอ้คนที่ป่วยเป็นโรค เอ่อโรคไต
ครับ
นะครับเขาเขาต้องทานไข่ขาว
ฟรีเหรอ
ผมให้ฟรีมาประมาณสี่ปีแล้วครับ
โอ้สาธุสาธุดีมากเลย
นะครับก็เป็นบุญกุศลนะครับ
หลังจากปอกตรงนั้นแล้วเนี่ยไหลลงสู่สายพานนี้
อ่า ครับ
ตรงนี้ต้องทำอะไรต่อ
อันอันนี้เราคัดเกรดนะครับ
ครับ
ว่าเป็นไข่ขนาดดูตำหนิดูรอยต่างๆซึ่งเราจะ เวลาไปถึงลูกค้าเนี่ย
ครับ
เรามีลูกค้าหลายเกรดหลายระดับ
ผ่านระบบ คิว ซี
ครับ
คัดกรอง
ในเบื้องต้น
เบื้องต้น
ในเบื้องต้น
นะครับอันนี้ก็จะเห็นนะมีไข่แตกบ้าง
ครับครับ
ก็คัดออก
ครับตรงนี้เราผ่านระบบฮาลาลก็คือ เป็นระบบน้ำผ่าน
อ๋อ
คือระบบฮาลาลเนี่ยเป็นระบบที่สะอาดที่สุดก็คือ ของทุกอย่างเนี่ยน้ำจะจะต้องผ่าน
ชำระล้างให้สะอาด
ไหลผ่าน ชำระล้างให้สะอาด
โอ้สังเกตดูโรงงานพี่น้ำนี่เยอะมากเลย
นะฮะที่นี่ใช้น้ำเยอะ
ล้างทุกขั้นตอนเลย
ครับล้างทุกขั้นตอน
โอ้เอาละครับหลังจากที่ผ่านกระบวนการ คิว ซี มาอย่างมากมายคัดแล้วคัดอีกคัดออกคัดเข้าตรงนี้ทำอะไรครับตรงนี้
เอ่อตรงนี้เนี่ยจะเป็นตอนนี้จะถึงตอนที่เรานับจำนวน
ครับ
ซึ่งซึ่งจะเตรียมเอามาบรรจุซองแล้วก็เตรียมเข้าไปแพ็ค
ฮะ
แต่ว่าไอการที่บรรจุของเราเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าถ้าเราใช้คนนับมันเกิดการผิดพลาดง่ายเราจะใช้ตะแกรงซึ่งเราสร้างเราคิดขึ้นมาเนี่ยครั้งละยี่สิบห้าฟอง
ตักปุ๊บที่ห้าฟอง
ครับยี่สิบห้าฟอง
อ่า
นะครับสองครั้งก็ห้าสิบฟองเราก็บรรจุห้าสิบฟอง
ครับ อย่างที่ส่งไปขายที่ไหนพี่
อันนี้ก็ส่งทั่วประเทศเลยครับโดยเฉพาะทางภาคใต้เนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของภาคใต้เนี่ย
ทำไมอ่ะพี่
เป็นของเราทั้งนั้นสิบสี่จังหวัดเนี่ย
เขานิยมเหรอ
ตอนนี้นิยมมากครับนิยมมากทางภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็นห่อเกี๊ยวทำพะโล้ไข่กระเพาะปลาเอาไปยำ
อ๋อ ครับ ส่งต่างประเทศไปที่ประเทศไหนบ้าง
ก็มีส่งทางอเมริกาแคนาดาออสเตรเลีย
โอ้
เยอรมัน
โอ้
แล้วก็ตะวันออกกลางแต่ต้องเรียนต้องเรียนคุณสมจิตอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ส่งเอง
ฮะ
ทั้งหมด
ครับ
อย่างที่บอกผมทำงานแบบกินแบ่งอ่ะถ้าคุณเองมีความสามารถ
ส่งออก
พูดภาษาได้ส่งออก
ครับ
นะครับติดต่อมีตลาดพูดภาษาได้ต่างๆคุณมาซื้อเราคุณไม่ต้องมาผลิตแข่งกับเรา
อ่า
นะครับผมชำนาญเรื่องการผลิตผมผลิตคุณชำนาญเรื่องการขายคุณมาซื้อเรา
เป็น โอ อี เอ็ม ส่งให้
ใช่ใช่แบบ โอ อีเอ็ม
โอ้เดี๋ยวเป็น ซี อี โอ อีกคนหนึ่ง บอสครับบอสบอสอดีตนะฮะ
ไข่นกกระทาจะมีขายทั้งแบบไข่สดและต้ม โดยแบบกระป๋องที่ส่งออกต่างประเทศจะอยู่ได้ สอง ปี ส่วนแบบสูญญากาศที่ขายไปทั่วไทยจะอยู่ได้ สี่สิบห้า วัน นอกจากนั้นก็ยังมีเมนูมากมายจากไข่และนกกระทา ไม่ว่าจะหั่นทั้งตัวหรือนำเนื้อไปผัดไปแกงที่เราเราคุ้นเคย เรียกว่าทำได้หลากหลายตามแต่จะสร้างสรรค์เลยแหละครับ
ทีนี้วิธีการเลี้ยงนกกระทาเนี่ยเลี้ยงยากไหม
ทุกอาชีพเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนบางคนนะครับนกกระทาก็เหมาะสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ถามว่าเลี้ยงนกกระทายากไหมเนี่ยผมมองว่าไม่ยากฮะ
อืม
เพราะว่านกกระทาเนี่ยต้นทุนต่ำ
ครับ
ตัวหนึ่งประมาณไม่ถึงยี่สิบบาทไม่เกินยี่สิบบาท
ครับ
ประมาณสองสัปดาห์ให้ผลผลิตแล้วกินอาหารวันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบสตางค์
อืม
ต่อวันต่อตัว
ต่อตัว
ไข่ไปได้สิบถึงสิบสองเดือน
ครับ
คนที่มีเงินน้อยเนี่ยสามารถที่จะไปทำเป็นอาชีพได้แต่อยากจะบอกนี่ครับ
ยังไงฮะ
เวลาทำอาชีพเนี่ยเอออย่าทำตามที่เราเองชอบอย่างเดียวต้องทำในสิ่งที่ตลาดชอบด้วย
ตลาดชอบดูตลาดก่อน
ใช่ต้องดูตลาดก่อนคุณชอบแล้วตลาดไม่ชอบเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราก็ได้กินเองแหละ
ก็ไปยาก
พอทำไปแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าเราจะขายที่ไหน
ครับ
ขายให้กับใครได้ราคาเท่าไหร่
อืม
คุ้มค่ากับที่ลงทุนลงแรงไหมคุณต้องไม่ดูรายได้อย่างเดียวนะทุกอาชีพต้องมาดูด้วยว่าหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเหลือเท่าไหร่
อืมทำบัญชี
นั่นในกลุ่มเราใช่ในกลุ่มเราเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องรายเหลือ
ไม่คุยเรื่องรายได้
ไม่คุยเรื่องรายได้รายได้ไม่ใช่ของจริง
สมมุติว่าเกษตรกรดูรายการเราอยู่แล้วอยากที่จะเลี้ยงบ้างต้องทำไงพี่
โอ้โห ขอบคุณมากเลยผมที่ที่คุณสมจิตพูดอย่างนี้เนี่ยผมไม่อยากให้มาดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว
ครับ
มาดูแล้วเนี่ยเอาไปทำเป็นอาชีพไหม
อืม
ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงขายก็ได้หรืออยากจะเลี้ยงก็ได้ก็ติดต่อมาที่นี่เลยครับ
เลี้ยงแล้วขายเราได้
ขายมาให้ที่ผมก็ได้หรือบางทีเนี่ยมาซื้อของผมเอาไปขายก่อนพอขายได้แล้วค่อยมาเลี้ยงอันนี้เขาเรียกว่าขายก่อนที่จะผลิตแต่ที่นี่เนี่ยซื้อขายแบบสินค้าล่วงหน้าที่เขาเรียกว่า
โอ้ อืม ครับ
contract farming อ่ะ
นี่ไงไม่มีตุนสินค้าไปก่อนไม่มีนะ
ไม่
ไปซื้อดาวไลน์ไม่มีนะอันนี้
ไม่มีไม่มีเวลาซื้อขายก็ไม่ได้พูดอย่างเดียว
ครับ
มีส่วนราชการมาเซ็นหนังสือให้ระหว่าง เขากับเราบอกกันเลยครับไข่ราคาเท่านี้อาหารเท่านี้ระยะเวลากี่เดือน
ครับ
ตลอดอายุการเลี้ยง
อืม
นกกระทาเนี่ยขายได้ตั้งแต่ ไข่ที่ได้ผลผลิตมา
แน่นอนอยู่แล้ว
เป็นไข่สดเสร็จแล้วก็มาทำเป็นไข่ขนมครก
อ่ะ
หรือไข่ตกหลุมรักอะไรก็ว่าไป
เอาว่าที่ตามงานวัดนะ
อ่าใช่ใช่เสร็จแล้วก็มาต้ม
ครับ
ต้มก็เอ่อสามารถเอาไปทำเป็นกระเพาะปลาทำพะโล้ทำไข่ห่อเกี๊ยวเอาไปยำสิ่งที่จะขายได้อีกก็คือตัวเขาเมื่อเวลาที่ปลดระวางเนี่ยก็มาเป็นอาหารแบบนี้ผ่านไปประมาณแปดเดือนสิบเดือนครับหรือแล้วก็นกตัวผู้เนี่ยประมาณสี่สิบวัน
ใช่ แปดเดือนถึงสิบเดือน ครับ
เราก็จับเชือดแหละ
ครับ
ที่เขาไปหมุนไปหันตามงานวัดงานอะไรต่างๆครับ
นี่แหละก็จะมาเป็นอาหารได้
ขายไข่ขายตัว ขายขี้
นี่ไง
ขี้เนี่ยเราซื้อทั้งหมดที่มีถ้าลูกค้าขายได้ขายไปถ้าขายไม่ได้มาส่งให้เรา
ตัวไข่ขี้
ครับ
อ่ามีอะไรไหม
มีเปลือกอีก
เปลือกอีก
ครับ
เปลือกไปไหน
เปลือกก็สามารถเอาไปทำผสมกับอาหารสัตว์และก็อาหารพืชซึ่งมันเป็นมันเป็นแคลเซียม
อืม อืม อ่ะช่องทางการติดต่อตรงนี้ยังไงบ้าง
โอ้ ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าสอง
ครับ
ห้าหกหกหก หรือพิมพ์เข้ามาใน YouTube ก็ได้ครับ
ครับ
พิมพ์คำว่าอเนกฟาร์ม อเนกฟาร์มสระเอนำหน้านะครับ
อเนกฟาร์มต้องสระเออยู่แล้วครับถ้าสระเออเนกครับ
<laughs>
นะวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่อเนกครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับที่ให้โอกาสครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าพี่สมจิตเข้าอย่างนี้เลยบอกอ่ะแต่เมนูผมชิมมันมีเมนูพิเศษกว่า
เอาเอาเอา
เลย
เออ
แล้วแก้วอยู่ไหนล่ะ
นี่แก้วผมอยู่นี่
ยาวนะยาวเลยอะไรไป
เอาไข่มาเอาไข่มาและถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
โอ้ยต่อเอ้ยไข่สดสดเรื่องรถชนกันวันมันข่าวสดสดเนี่ย
ไข่ เห็นไหมครับว่าไข่ที่อเนกฟาร์มเนี่ยไข่นกกระทาเนี่ยจะต้องเป็นสีเหลือง
สองใบพอแล้ว
เขาสีเหลืองเนี่ยเกิดจากถั่วเหลืองข้าวโพดและใบกระถิน
นั่นคือมาจากอาหารของเขา
มาจากอาหารธรรมชาติ
นี่คือเมนูเด็ดเหรอ
อันนี้คือเมนูเด็ด
อือหือ
โอ้โห
ยังไงพี่
เอาลอง
กระดูกเลยเหรอ
นะครับ อืม อืม
ผมขอการันตีเลยครับว่า เรื่องนี้ สุดอึ้งทึ่งทั่วไทย
คืนนี้ได้ผลเป็นอย่างไรก็มาเล่าให้ฟังด้วยแล้วกัน
จริงป่ะ อุ้ย
<laughs>
อุ้ยงัดโต๊ะพี่